สภาอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นถึงปัญหาของโควิดตั้งแต่แรกเราเองเนี่ยรีบจัดตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาป้องกันการระบาดของโควิดเรามองว่าไม่ใช่แค่ปัญหาชาวบ้านทั่วไปแต่เป็นปัญหาระดับชาติระดับโลก เราผลิตหน้ากากหลายล้านชิ้นออกมารวมทั้งแจกแล้วก็จำหน่ายให้กับสมาชิกเราออกแบบและผลิตให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อนำไปแจกจ่าย10 ล้านชิ้น เรายังมองถึงความห่วงใยถึงผลิตภัณฑ์เราก็ได้รับความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดีจากท่านรองนายกอนุทินช่วยมาเป็นประธานในการเซ็นความร่วมมือโครงการไอฟ่าโรงงานที่มาตรฐานเยอะไปหมดสภาอุตสาหกรรมร่วมกันออกใบประกาศฉบับนี้เพื่อให้รับประกันว่าโรงงานที่ได้ใบไอฟ่านี้สามารถที่จะมีความชัดเจนในการระบบป้องกันการแพร่ระบาดของผลิตภัณฑ์อย่างแน่นอนเท่านั้นไม่พอวัคซีนเรามาเราก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับว่าวัคซีนที่มามีที่จัดเก็บไหมกลุ่มไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของสภาอุตสาหกรรมได้ออกแบบตู้แช่วัคซีนไว้แล้วครับซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ควบคุมความชื้นได้มี Wi-Fi ในตัวตู้หนึ่ง 40,000 กว่าบาทสภาอุตสาหกรรมก็จะนำตู้วัคซีนนี้แจกจ่ายไปทั่วประเทศกับโรงพยาบาลจังหวัดละ1แห่ง การแพร่กระจายของโควิดออกไปทุกทิศทางทางสภาอุตสาหกรรม สมุทรสาครเป็นห่วงเป็นใยมากเพราะขณะนั้นเนี่ยมีการแพร่ระบาดวันหนึ่งถึง 700-800 คนจนถึง 1,000 คน ก็เป็นห่วงเรื่องโรงพยาบาลสนามที่ไม่พอท่านทางกระทรวงสาธารณสุขทางท่านผู้ว่าสมุทรสาครก็พยายามที่จะจัดหาพื้นที่นะครับช่วยกันดูแลจนกระทั่งได้9แห่งเราเลยบอกว่าเราจำเป็นจะต้องมีแห่งที่10เพื่อทำให้ได้มาตรฐาน แล้วผมเชื่อมั่นว่าทุกปัญหาทุกเหตุการณ์สภาอุตสาหกรรมยินดีที่เข้าไปร่วมมือและร่วมช่วยสนับสนุนในทุกส่วนครับขอบคุณครับ